คราวนี้ขอสรุปในเรื่องของความทนทานแล้วกัน ในส่วนของวัสดุเนื่องจากกระจกเป็นกระจกแบบ mineral glass และตัวเรือนเนี่ยมีโครงสร้างคาร์บอนคอการ์ดแล้วทำมาจากเรซินแบบนี้มันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีความทนทานต่อแรงกระแทกได้มากกว่า G-Shock รุ่นทั่วไป และสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกัน คราวนี้มาทุมาดูในหัวข้อของงานดีไซน์กันบ้าง ในหัวข้องานดีไซน์นะครับรุ่นนี้จะเน้นการใช้งานจริงนะครับเป็นนาฬิกาในสไตล์แบบ tactical เห็นไหมมันจะเป็นนาฬิกาที่สามารถแบบหยิบใส่ได้เลย แล้วก็ไปลุยๆได้เลยนะครับ พร้อมลุยในทุกๆสถานการณ์ หน้าจอจะมีหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ สามารถอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้ง่ายมากตั้งแต่ปฏิทิน ชั่วโมงนาที วินาทีเห็นไหมครับ มันอ่านได้ง่ายมาก แล้วก็ในส่วนของด้านข้างส่วนนี้นะครับ จะมีหน้าที่ในการการบอกฟังก์ชันต่างๆ ของนาฬิกา และเพื่อนๆดูงานดีไซน์ของเขานะ เนื่องจาก Casio คิดมาดีแล้วครับว่าปุ่มที่กดไฟแล้วกดได้ง่ายที่สุดจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ เขาก็เลยมีการออกแบบปุ่มไฟไว้ด้านล่างส่วนนี้นะครับ ขอกดไฟไปดูก่อนนะ แล้วเพื่อนๆดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะปรากฏคำว่า แอล ที ขึ้นมา กดไฟดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอกดประมาณ ห้าถึงหก วินาทีเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า แอล ที แอล ที คือระบบพลิกข้อมือไฟติด